มาครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเปลี่ยนบรรยากาศพามาเปลี่ยนสถานที่เล็กน้อยครับ มื้อนี้เฮามาพ้อกันอยู่กับ สาขา มิตรภาพแล้วครับไก่หมุนละมุนลิ้นส้มตำมะกอกแซ่บขี่มากอะเห็นร้านง่ายๆเลยครับอยู่ซ้ายมือเจอไก่บวกทวนๆๆๆนี่เลยครับมาครับพาตามมาร้านเพื่อนก็กว้างขวางมีหลายโซนคือเก่าแหละครับมีทั้งโซนเป็นซุ้มห้องแอร์ครับห้องแอร์มีที่สองห้องซุ้มก็หลายซุ้มขนาดครับทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลยนะครับมาครับตามมาครับพี่น้องขั้นตอนสั่งอาหารกันง่ายๆเลยพี่น้อง เฮาเลือกโต๊ะที่เฮาอยากจะนั่งมาเป็นหมู่เป็นฝูงมาคู่มาเดียวก็สร้างพอเฮาได้โต๊ะเฮานั่งปุ๊บเฮาสามารถกดกริ่งตรงนี้พี่น้องกดกริ่งปุ๊บแล้วพนักงานสิเอา คิว อาร์ code สั่งอาหารมาให้เฮา ครับพี่น้องหลังจากเฮากดสั่งบ่ถึงสิบนาที ทุกเมนูก็มาอยู่ตรงหน้าเฮาเรียบร้อยแล้วครับ เบิ่งครับพี่น้อง เมนูแรกสำหรับแกงกวนมาหลายๆคน ตำถาดครับพี่น้องตำถาดมะกอกแซ่บขาดบ่ได้ครับ signature ของร้านครับไก่หมุนละมุนลิ้นฉ่ำๆครับผม ลาบเป็ดหอมๆข้าวคั่วหอมพริกผง ชุดเมี่ยงปลาครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ๆ ชุดเมี่ยงผักร้อยแปดพันอย่างครับ สำหรับเมี่ยงอีดีแหละพี่น้องพี่น้องเหมือนเดิมครับสเต็ปเฮา ปลาร้าเข้าเส้นเลือดครับนะกับตำถาดมะกอกแซ่บเครื่องเคียงครับ เมนูเด็ดเมนูที่สองพี่น้องชุดเมี่ยงปลาเผาครับมาแบบจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ๆหอมๆสมุนไพรคู่กับชุดเมี่ยงปลาชุดผักชุดน้ำจิ้มอือหือ เบิ่งเบิ่งเนื้อปลาพี่น้อง ถ้าจะให้ครบองค์ประชุมด้วยพี่น้องนอกจากส้มตำปลาเผานี่เลยครับไก่หมุนละมุนลิ้นเมนู signature ของร้านนี้พี่น้องขาดบ่ได้เลยครับ หนังกรอบๆเนื้อนุ่มๆครับพี่น้องเนี่ยเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งว่าพี่น้องเอ้ยอยากให้มาลองอยากให้มากินนะครับผู้ใดผ่านมามิตรภาพ ตลาดต้นตาลก็มาแวะกินเบิ่งเด้อพี่น้อง อืม ปิดท้ายด้วยครับเมนูลาบเป็ดจากทางร้านเพื่อนนะครับ หอมข้าวคั่วพริกผงขนาดเลยพี่น้องเบิ่งเครื่องครับ เครื่องแน่นๆครับ ถ้าจะให้จบแบบ happy ending เด้อพี่น้องก็ต้องนี่เลยเมนูปิดท้ายลาบเป็ดอีกหนึ่งเมนูเด็ดของทางร้านเลยครับลาบเป็ดมันๆหอมข้าวคั่วเครื่องลาบแน่นๆมาครับกสิมาชีพิกัดร้านสาขามิตรภาพนะครับ ร้านก็อยู่ติดกับถนนมิตรภาพเลยนะครับพี่น้อง ถ้าเกิดห้างเขาจะไปอุดรเนี่ยมันก็ก่อนก่อนถึงไฟแดงหม้อภาคครับ เลยตลาดต้นตาลมาประมาณร้อยเมตรครับพี่น้องร้านก็สิพ่อร้าน ชัดๆคือคือไก่บวกไก่หมุนทวนๆนี่แหละครับนี่ ร้านสีส้มๆแจ่มๆเห็นได้ชัดครับพี่น้อง